ไปอยู่เพราะว่าโดนระเบิดแล้วก็ฝังใจไง
เป็นวันที่ มีความสุข มาก เพราะว่า หลังจากที่ บ้านเราโดน
ทหารด้วยนะคะในการปฏิบัติหน้าที่
ภัยพิบัติแล้วก็ต้นไม้มันล้มทับรั้วอะไรเนี่ย
รถของพี่ลงทานกันใหญ่เลย
ก็ทำมาทุกวันน่ะเก็บเศษใบไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เต็มๆชัดๆเลย
เดือนกว่าแล้วมาทำทุกวันทุกวันแต่วันนี้เหมือนมันจะจบแล้วเพราะว่า
บ้านที่โดน
เขามามันก็ยังไม่จบอ่ะก็ยังไม่ได้ทาสี เพราะว่าเขามาทำรั้วให้ ไอ้คนที่ต้องรับผิดชอบน่ะเจ้าของต้นไม้น่ะ มา เดี๋ยวจะไปดูที่รั้วหน่อย <laughs> เปิดทีวีทิ้งไว้นี่แหละ ไปดูรั้วหน่อย น้องดุกดูยังรั้ว ชื่นใจเลยนะ แต่ว่ายังต้องเหลือทาสี ชบาสวยเลย นี่ต้นชบา ชบาแสนสวย มีความหอมของเราสุดยอดกระดังงา3ต้น เดี๋ยวจะสั่งซื้อมาอีกต้นหนึ่งนะเนี่ย <laughs> ว่าความหอมของกระดังงา จะเดินออกไปดูหน่อย ห่างไกลแค่ไม้มือจับ กับเหมือนมีกลมนดำ เอื้อมคว้ามือกำได้แต่ว่างมา กินได้ละมั้งเนี่ย จะกินไอ้ทลายล่างๆนี่ก่อนนะเนี่ย เมื่อไหร่กินดีเนี่ย ยังมีอะไรกินเยอะแยะไปหมดตอนนี้กินแต่มะละกอ พรุ่งนี้ว่าจะย้ายต้นไอ้มะลิดนั่นนะไม้ฟิลิปปินส์ เพื่อนเอามาให้เนาะจะมาอยู่ตรงนี้ มาปลูกตรงนี้ หลังจากรั้วนั้นมันพังไป เขาก็มาทำรั้วให้เราใหม่ เราก็เอาซีดีมาติดเหมือนเดิมซีดีนี่ติดใหม่หมดแล้วเนี่ย ตอนแรกวัวมันก็กลัวไม่กล้าเข้าอยู่นะ ตอนหลังมันไม่กลัวซีดีแล้วมันมาอะไรวันนั้นนะ มาเข้า นี่ไงรั้วใหม่ที่เขาทำให้ แต่ยังไม่ได้ทาสี เหลือทาสี นั่นก็คือไอ้นี่ พุทราแดงอินเดียเนี่ย เคยออกลูกมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วตอนที่โดนต้นไม้ล้มใส่นี่ก็ นี่มันงอกมาใหม่นะเนี่ยเขาตัดไปทั้งกอเลยล่ะ มันงอกใหม่ นี่ต้นสาลี่ นอกรั้วของเราออกไปนั่นก็เป็น ฝั่งตรงข้าม มันเป็นป่าสงวนแห่งชาติ แต่เขามาอาศัยอยู่ แล้วก็เขาก็ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเขาปลูกต้น เขาไม่ได้ปลูกต้นนั้นเป็นต้นไม้ป่า แล้วมันมาล้ม ใส่รั้วเรา แต่สิ่งที่เขาปลูกใหม่คือลำไย เขาก็เก็บผลประโยชน์ไป แต่ไม่ได้มีโฉนดเหมือนฝั่งเรา เพราะมันเป็นป่าสงวนแห่งชาติ แต่เขามาอาศัยอยู่ ซีดีนี่มีประโยชน์มาก เวลาคนส่งของไปรษณีย์อะไรมาก็ หาไม่เจอรั้วซีดี ประตูรั้วซีดี เขารู้เขาหาง่ายละ เขามาง่ายละ ห่างไกลแค่ไม้ เจอ กับเหมือนมีกลมนต์ดำ นี่ไง ฉันจะกินเธอ วันพรุ่งนี้นะมะพร้าว ตอนนี้ยังไม่ได้กิน หาคนเฉาะมะพร้าวกันเนี่ย ไอ้ข้างหลังเรานี่ก็ไอ้ต้นเสาวรสน่ะมันตายไปบ้างแล้วล่ะ <laughs> ปล่อยมันตายไป ยังได้กินเนี่ยโอ้หอมมา หอมชื่นใจเลย โอ้กระดังงา3ต้นเดี๋ยวจะซื้อมาอีกต้น เพราะว่าตอนเราอยู่บ้านที่เมืองนนท์น่ะเราปลูกแล้วมันมีต้นหนึ่งมัน เขาเรียกกระดังงาป่านะมันต้นสูงใหญ่เท่ามะม่วงเลยอ่ะแล้วเรามาที่นี่ก็ซื้อไป3ต้นละ ซื้อกับเข้ากรุงเทพตอนนั้นก็ไปซื้อมาต้นหนึ่งที่เดิมที่เราเคยซื้อแต่มันก็ไม่ใช่ต้นใหญ่ และที่แม่มาลัยนี่ก็ซื้อต้นหนึ่ง แล้วก็ที่ไอ้ ตลาดต้นไม้ที่ในเมืองเขาเรียกอะไรอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะก็ต้นหนึ่งมันก็ไม่ใช่ กระดังงาสงขลาที่สูงใหญ่นะ แต่เราดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกกระดังงาสงขลาสูงสุดเท่าไหร่ เขาบอก2 เมตรเอางั้นไม่ใช่แล้วก็เลยไม่ซื้อเพราะว่ามัน 4-5 เมตรอะมันสูงเป็นต้นมะม่วงเลยอะ ก็อยากได้อยู่เดี๋ยวจะไปซื้ออีกตอนนี้มี3ละกระดังงา จะหามาอีกมันหอมอะ แต่ต้นนั้นเราไม่ชอบเลยเราจะฟันทิ้งละ ชื่อต้นจำปีมันก็สูงเหมือนกันนะ สูงเหมือนกันแต่ว่ามัน ไม่หอมอ่ะ ไม่ชอบมันไม่หอม เดี๋ยวกันต้นนี้ มันคู่ใจของเรา เอามาจอดที่นี่เพราะอะไรจอดในโรงรถโรงของมันแล้วอะ นกมันก็เข้าไป ต้องมาจอดตรงนี้ กันนก นกมันเข้าไป นี่ไงเราจะให้ดูต้นจำปีที่เราเกลียดมัน <laughs> เราจะฟันมันทิ้งอ่ะ นี่ข้างหลังเราเนี่ยต้นสูงใหญ่เนี่ย เนี่ยจำปีที่เราเอากล้วยไม้ห้อยนี่แหละ มันไม่หอมไม่ชอบ เป็นดอกไม้ก็ต้องหอมสิไม่หอมได้ไง เขาล่มละ โอเคโอเควันนี้ได้อัดคลิปหนึ่งละหลังจากที่บ้านโดนภัยพิบัติ ก็ดีขึ้นละ แต่ว่ายังขาดทาสีนะ ตรงนั้นยังขาดทาสี อ้าว ทำไมเดี๋ยวเป็นอย่างนี้อ๋อมันมืดแล้วเหรอเนี่ย อ๋ออากาศมันมืดแล้ว อ๋อ นี่ แหละทำไม เนี่ยมันดำ